Wow, very good. Yeah. ทำกะทิสดจ้า ทำกะทิสดกินกับแตงไทยค่ะ Very good. It's very, very good. Look. <laughs> Really sharp. Really good. ยานีคั้นน้ำมะพร้าวด้วยน้ำร้อนนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่อากาศมันหนาวนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้น้ำร้อนมะพร้าวมันก็จะไม่ออกมันนะคะ ยานีก็จะใช้น้ำร้อนค่ะ หรือว่า หรือว่าจะเอามะพร้าวไปใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้มันร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนค่ะ ว้าย มีกากมะพร้าวหล่นไป ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับน้ำกะทิ แค่ยานีไม่แค่ปั่นคั้นเอาหัวกะทินะคะ เพราะว่ายานีชอบกะทิมันๆค่ะ เสร็จแล้วยานีใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือด ยานีก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ <laughs> ยานีใส่ประมาณสาม สามช้อน อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ยานีจะใส่เกลือสักปลายช้อนนึงค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ นิดนึง ตัด ตัดเค็มนะคะ แล้วยานีก็จะ คนให้ น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ น้ำตาลละลายก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เราก็วางให้กะทิมัน เอ่อ เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไป ผ่าแตงไทย นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือแตงไทยของยานีทั้งสองลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะ ผ่า ลูกนี้ก่อนเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ อืม โอ้ ดูค่ะทุกคน คือ โอ้ หอมมากเลยค่ะ ยานีก็จะชิม ลูกนี้ก่อนนะคะ วันนี้ แล้วก็อีกลูกหนึ่งยานีก็จะเก็บเอาไว้ให้มันสุกก่อนนะคะ <laughs> โอ้ นิ่มค่ะ นิ่มค่ะทุกคน อืม น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะทุกคน ว้าว ในที่สุด ความฝันของยานีก็เป็นจริงนะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวยานีจะเก็บน้ำกะทิที่เหลือไว้ ในตู้เย็นเอาไว้กิน อีกลูกนึงพรุ่งนี้ค่ะ พอดีเลย น่าจะสุกนิ่มเลยค่ะ เพราะว่าลูกนี้จะ จะสุกนิ่มกว่าลูกนู้นนะคะ ยานีก็เลยเลือก กินลูกนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน คือเนื้อเขาสี สวยน่ากินมากเลยค่ะ นิ่มแล้วนะคะเนี่ยสุก สุกดีแล้วนะ นี่ดูค่ะ ตักน้ำกะทิใส่ค่ะทุกคน อืม ฟินสุดๆเลยค่ะทุกคน น้ำกะทิที่เหลือยานีก็จะ เอาไว้ กินพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน อืม น่ากินค่ะ น่ากินมาก ดูค่ะ น่ากินไหมคะ อืม เดี๋ยวยานีจะชิมเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ ยานีขอชิมคำหนึ่งนะคะ อืม อืม ว้าวทุกคน หวานอะ คือแตงไทยมันก็หวานอะค่ะ อืม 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 คือ รสชาติกะทิมันพอดีเลยอะค่ะ อือหือ โอเคค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวยานีขอกินต่อนะคะทุกคน